โอเคครับ สวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบบันทึกคะแนน พี พี ห้า ออนไลน์นะครับ ของโรงเรียนเมืองหลังสวนในภาคเรียนนี้นะครับ ซึ่งในภาคเรียนที่แล้วเนี่ยนะครับ การบันทึกคะแนน พี พี ห้า ออนไลน์นะครับของโรงเรียนเมืองหลังสวนเนี่ย นะครับ ก็ได้เริ่มใช้งานมานะครับ แต่ก็ยังมีจุด ที่จะต้องปรับปรุงอยู่นะครับ สองสาม จุดด้วยกันนะครับแต่จุดหลักๆก็คือเรื่องของการบันทึก เวลาเรียนของนักเรียนนะครับ ซึ่งในภาคเรียนที่แล้วเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นในภาคเรียนนี้ผมก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เลยจะ มาแนะนำนะครับ ถือโอกาสนี้แนะนำคุณครูนะครับ ในการใช้งาน นะครับ ในขั้นตอนต่างๆ แล้วก็มีส่วนไหนที่เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แนะนำคุณครูนะครับ คุณครูหลายท่านก็คงจะใช้เป็นแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคุณครูบางท่านนะครับที่ ยังใช้ ไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ มาสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ใน หน้าที่คุณครูเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือ ในอีเมลของคุณครูเนี่ยนะครับ คุณครูจะต้องล็อกอินอีเมลเข้าไปก่อน นะครับ ล็อกอินอีเมลของคุณครูเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นอีเมลของผมนะครับ ในหน้านี้ นะครับ ซึ่งในอีเมลของคุณครูเนี่ยมันก็จะมีงานต่างๆมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะ งานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับ ทีนี้ในการหา โฟลเดอร์ที่ทางแอดมินได้แชร์มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ให้คุณครูไป ไปตรงที่ ค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหา ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็พิมพ์คำว่า ที ซี ที ซี ของผม สามศูนย์ห้า แล้วก็ underscore นะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งอันนี้มาแล้วครับ มาแล้ว ที ซี สามศูนย์ห้า ก็เป็นรหัสของคุณครูนะครับ แล้วก็ underscore หนึ่งทับสองห้า เอ้ย หนึ่งทับหกสี่ แล้วก็มีชื่อคุณครู ตามหลังนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย ส่วน ไอ้ที่เป็น ที ซี แล้วก็ชื่อครูเนี่ยเป็นของภาคเรียนที่แล้วนะครับ เมื่อคุณครูคลิกเข้าไปนะครับ คุณครูก็จะพบกับรายวิชา รายวิชาของภาคเรียนนี้นะครับ ที่คุณครูจะต้องทำการเรียนการสอน นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สักหนึ่งระดับชั้นนะครับ หนึ่งห้อง หนึ่งรายวิชา นี่ผมเลือกเป็น ว สามศูนย์สองสองห้า มหกทับหนึ่งนะครับ มหกทับหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลนะครับไอ ใส่ข้อมูลบางส่วนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปใส่เนี่ยผมขอแนะนำนะครับว่า มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อ ใน หน้าปพห้าออนไลน์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่เจ็ดส่วนด้วยกัน ในภาคเรียนที่แล้วมีอยู่ห้า มีอยู่หกส่วนนะครับ ส่วนภาคเรียนนี้มีอยู่เจ็ดส่วนนะครับ ส่วนแรกก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่คุณครูจะต้องกรอกลงไป นะครับ มีรายชื่อนักเรียนนะครับ รายชื่อนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวภาคเรียนนี้เนี่ยผมก็จะบอกแหล่งว่าให้คุณครูไป ไป search ได้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาคือเวลาเรียนนะครับ เวลาเรียน นะครับ ผมก็จะทำ แบบทำฟอร์มไว้นะครับ โดยใช้ชีตนะครับ อันนี้ก็สามารถปริ้นเอาออกมาได้นะครับ โอเค แล้วก็คะแนนเก็บ คะแนนเก็บ แล้วก็มีคุณลักษณะ แล้วก็ตัวรายงานนะครับ แล้วก็มี เอส จี เอส Autofill อันนี้ในส่วนนี้ผมจะไม่พูดถึงนะ ผมจะพูดถึงเฉพาะในส่วนของ รายชื่อนักเรียนกับ เวลาเรียนนะครับ เนี่ย นี่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวแนะนำคุณครูก่อนนะครับว่า ในการที่จะไปเอารายชื่อของนักเรียนเนี่ยนะครับ ว่าจะไป search ได้ที่ไหนนะครับ นี่ก็คือลิงก์นะครับ ลิงก์ที่คุณครูสามารถที่จะไป สืบค้นรายชื่อของนักเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้รายชื่อของนักเรียนยังยังไม่ได้เรียบร้อยนะครับ มหนึ่ง มสี่ ก็ยังไม่มีรายชื่อนะครับ ผมก็จะ ปรับไปเรื่อยนะครับ ปรับไปเรื่อย เดี๋ยวจะเอาไปที่ลิงก์นี้ก่อนนะครับ ได้ทั้งสองอันนะครับ ได้ทั้งสองอัน จี จี ดอท จี จี สแลช เอ็ม แอล เอส student หกสี่ นะครับ คุณครู จำมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ โอเค นะครับ อันนี้มาแล้ว นี่รายชื่อเนี่ยนะครับ คุณครูก็จะเห็นว่า มันมีในส่วนของ ครูที่ปรึกษาเนี่ยโผล่ขึ้นมาชีตแรกก่อนนะครับ ส่วนชีตต่อไปก็จะเป็นมหนึ่ง มสอง มสาม มสี่ มห้า แล้วก็มหกนะครับ ผมก็จะไปเอาที่ม หก นะครับไปไปดูรายชื่อนักเรียนม หก นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมรายวิชาวสามศูนย์สองสองห้า ม หกทับหนึ่งนะครับนี่ผมก็จะก๊อปตั้งแต่ในส่วนของ ของเลขประจำตัวนะครับคำนำหน้า แล้วก็ชื่อแล้วก็ นามสกุลนะครับก๊อปลงมาเลยครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C แล้วก็เอาไปวางนะครับเอาไปวาง ในส่วนของรายชื่อ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ นี่นะครับรายชื่อของนักเรียนก็จะ มาแล้วนะครับมาแล้ว ทีนี้ให้คุณครูไปดูที่ หัวไอชีทที่สามนะครับก็คือเวลาเรียน เวลาเรียนเนี่ยนะครับคุณครูก็จะเห็นว่ารายชื่อของนักเรียนนี่มันมาแล้ว คะแนนเก็บก็เหมือนกันครับมันก็มาแล้ว นะ ในส่วนของเวลาเรียนนะครับผม อยากจะเพิ่มเติมให้กับคุณครูนิดหนึ่งนะครับว่า ในช่วงของเวลาเนี่ยนะครับผมผมเป็นหกสิบชั่วโมง นะครับเป็นหกสิบชั่วโมง การคิดเวลามาเรียนเนี่ยนะครับในการคิดเวลามาเรียนก็จะ มีหนึ่งก็คือ มามาปกตินะครับแล้วก็มีกิจกรรม แล้วก็มาสายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาเรียนส่วนการป่วยการลากิจแล้วก็ขาดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการ ขาดเรียนนะครับแต่การป่วยนี่คือมีการแจ้งนะครับลากิจก็คือมีการแจ้งแต่ขาดนี่คือขาดไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งผมก็ได้ทำรายละเอียดไว้นะครับ อันตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวทับที่เรียกว่า slash เนี่ยนะครับ ก็คือมาเรียน นะครับ ถ้าพิมพ์คำว่ากอไก่ ก็คือไปกิจกรรมแล้วมีการขอเวลาเรียนด้วยนะครับ ถ้าเป็นสอเสือนะครับก็คือเข้าห้องสาย นะครับคุณครูก็ลองพิจารณาดูนะครับสายมากสายน้อย อ่ะปอเนี่ยก็คือลาป่วยลอลิงคือลากิจนะครับขอไข่ ก็คือขาดเรียนไม่ทราบสาเหตุนะครับไม่ทราบสาเหตุ ในสองส่วนนี้ ส่วนแรกที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็คือมาเรียนไปทำกิจกรรมแล้วก็ เข้าห้องเรียนสายเนี่ย คือเป็นการมาเรียนนะครับเช็คว่ามาเรียนแต่ถ้าป่วย ลาขาดเนี่ยนะครับเป็นการขาดเรียนนะครับเป็นการขาดเรียน ทีนี้ให้คุณครูกลับมาที่หน้านี้นะครับ ในช่องนี้สรุปเวลาเรียนเนี่ยเป็นการตั้งสูตรไว้ในการคำนวณนะครับของนักเรียน คำนวณเวลาเรียนของนักเรียนนะครับ ซึ่ง ในการกรอกเนี่ยในการกรอกผมจะแนะนำเฉพาะในส่วนของชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เดือนมิถุนา มิถุนายนนะครับ สมมติวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง ที่หนึ่ง วันที่หนึ่งหนึ่งคาบวันที่สาม สองคาบ ต่อไปก็เป็นวันที่ อันนี้วันโทษทีนะครับ วันอันนี้ไม่ใช่วันที่นะครับวันที่จะอยู่ข้างล่างนะครับ หนึ่ง สาม สามอันนี้จะเป็นวัน วันจันทร์ จันทร์ วันพุธ อันนี้ก็เป็นพุธ สองคาบนะครับ ชั่วโมงที่นะครับอันนี้เป็นชั่วโมงที่หนึ่ง ชั่วโมงที่หนึ่ง วันเนี่ยเดือนวันแล้วก็วันที่คุณครูสามารถกรอกไว้ได้เลยนะครับแต่ชั่วโมงที่เนี่ยชั่วโมงที่ให้กรอกในช่วงของวันที่ทำการเรียนการสอน นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วการคำนวณ สรุปเวลาเรียนเนี่ยมันจะเกิด ความคลาดเคลื่อนนะครับอย่างเช่น วันนี้นะครับวันแรกในมีนักเรียนมาหมดเลยนะครับมาทุกคนเลย ผมก็จะลากมาเลยนะครับ โอเค มาครบนักเรียนก็จะมาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นชั่วโมงที่สองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงที่สาม นะครับสองคาบนี้ นักเรียนคนนี้ ขาด นะครับ ขาด ขาด นักเรียนคนนี้ ลา ลา ให้คุณครูลองสังเกตดูนะครับว่ามันมีการ แสดงค่าอะไรบ้างนะครับคนนี้ลา คนนี้ป่วย ป่วย นะครับ คนนี้อาจจะไปทำกิจกรรม กอไก่นะครับกิจกรรม เนี่ย บงกฎกรสมมตินักเรียนเข้าสาย เข้าสาย นะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นสีปกตินะครับคุณครูไม่ต้องตกใจนี่ผมตั้งค่าไว้ กรณีขาดเรียนนะครับกรณีขาดเรียนเนี่ย มันจะไม่นับนะครับไม่นับเวลามาแต่ถ้าเป็นกิจกรรมสายไอเนี้ยมันนับเวลามาให้ นะครับเพราะก็ให้คุณครูลองพิจารณาดูนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะคำนวณให้นะครับว่าร้อยละของการมาเรียน นะครับของนักเรียนเนี่ยในช่วงของสามคาบที่ผ่านมาเนี่ย ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของมผกับผ จริงๆมันเป็นมศนะครับมศ ก็คือ มีสิทธิ์สอบกับไม่มีสิทธิ์สอบนะครับ แต่พอดีผมทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยเอาไปใช้กับตัว กิจกรรมด้วยนะครับ แต่ก็นักเรียนที่มผเนี่ยก็คือไม่ผ่านในช่วงของระยะ เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเรียนนะครับ เพราะในส่วนอื่นๆเนี่ยคุณครูก็ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู นะมีส่วนไหนที่เพิ่มเติมมั่ง นะครับ เป็น ยี่สิบ สัปดาห์นะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเดือนเอาวันแล้วก็วันที่เนี่ยคุณครูสามารถกรอกไปได้เลยนะครับ แต่ชั่วโมงที่เนี่ย ให้กรอกเฉพาะช่วงที่ทำการเรียนการสอน นะครับ มันสะดวกนิดหนึ่งนะครับ กรณีที่ คุณครู คุณครูจะ จะเช็คเวลาเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าคุณครูเช็คผ่านมือถือเนี่ย ในตรงนี้เนี่ยกากับไอ้ที่ติ๊กถูกเนี่ยคุณครูอาจจะไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้นะครับ คุณครูใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมื่อมาเปิดกับคอมพิวเตอร์ก็ค่อยมา ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ค่อยมาลากให้มัน มันจะง่ายกว่านะครับ จะง่ายกว่า เนี่ยมาทำแล้วก็ลากเงี้ยมันจะสะดวกกว่านะครับ คุณครูลองทำดูนะครับ ลองทำดู ลองฝึกดูนะครับ โอเค สมมติวันนี้ นะครับ วันจันทร์ วันจันทร์ วันที่แปด จันทร์วันที่แปด คาบที่ สี่ วันนี้สมมติโรงเรียนหยุดนะครับ โรงเรียนหยุด ผมก็จะโน้ตไว้ข้างล่างนะครับ หรือมีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็จะโน้ตไว้ก็ได้นะครับ หยุดเนี่ยให้ คือโดยปกติผมก็จะเว้นว่างไว้ก่อน นะครับ เว้นว่างไว้ก่อน นะแล้วค่อยมาปรับทีหลังนะครับ ดูว่าเผื่ออาจจะมีการสอนชดเชยอะไรพวกนี้ก็อาจจะมาลงให้นะครับ นี่อาจจะเขียนว่าโรงเรียนปิด สอนชดเชย โอเคครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มันก็ให้คุณครูลองลองไปดูนะครับ ลองไปดู นะครับ มีปัญหาอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับ สำหรับการ แนะนำนะครับ พี พี ห้า ออนไลน์ นะครับ ในภาคเรียนนี้นะครับ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาเพิ่มเติมนิดหนึ่ง เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า คุณครูอาจจะต้องไปเปลี่ยนตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเวลาเรียนเนี่ยนะครับ ของผมเป็น หกสิบ เดี๋ยว นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คุณครูอาจจะต้องไปเปลี่ยนตัวเวลาเรียนนะครับ ของผมเป็น หกสิบ นะ ของผมเป็น หกสิบ เพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นตาม ตามชั่วโมงของคุณครูนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเวลารวมออกมาแล้ว เดี๋ยวมันจะเกิดความคลาดเคลื่อน นะครับ ก็ มี ประเด็นอะไรที่สงสัยที่จะถามนะครับ ให้คุณครู ถามผมที่โรงเรียนก็ได้นะครับ โอเคครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ